Bass in your face.
What the hell is going on down there?
จ๊เอสวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเจริญนครค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ กับช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะหมวยลี่ก็เตรียมรถที่กำลังเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้ามารีวิวชุดแต่งพร้อมออปชั่นนะคะ ให้กับพี่ๆ FC ได้ชมกันค่ะนะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้เลยกับ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองนะคะสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ เพิ่มเงินอีกแค่ 58,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาค่าตัวของน้องเขานะคะ จะอยู่ที่ 1,565,000 บาทนะคะ สีที่นำมาโชว์นะคะจะเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะว่าเจ้ารุ่นนี้นะคะ มีอะไรเสริมเพิ่มเติมมาจาก Everest Sport เดิมบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
What the hell is going on down there?
และ Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ที่เสริมเพิ่มขึ้นมาอันดับแรกเลยค่ะ เป็นในส่วนของหน้าจอ Sync 4A นะคะ จากเดิมค่ะได้ขนาดอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะคะ ตัวนี้เสริมแพ็กเกจค่ะ มีการขยายหน้าจอใหญ่ขึ้นเป็น 12 นิ้วนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ รวมไปถึงการดู Google Map ผ่านหน้าจอ Sync 4A นี้ได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ยังสามารถสั่งการด้วยเสียงได้อีกด้วยค่ะ นอกจากหน้าจอแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของระบบช่วยควบคุมความเร็วนะคะ Cruise Control Stop and Go ค่ะ แล้วก็ Lane Keeping นะคะ รักษารถให้อยู่ในเลนนั่นเองค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ด้านหน้าค่ะจะมา พร้อมกับเซ็นเซอร์ถึง 4 จุดเลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเตือนการชนด้านหน้าค่ะ ช่วยตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะสำหรับด้านหลังของ Everest Sport บวกแพ็กเกจรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับความปลอดภัยค่ะเซ็นเซอร์นะคะทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ ก็ระบบตรวจจับรถในจุดบอด แล้วก็ระบบตรวจจับรถขณะถอยออกจากช่องจอดนั่นเองนะคะ และระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับกล้องมอง 360 องศานะคะ ก็ใช้งานได้อย่างสบายใจมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่าหมวยลี่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างค่ะ ค่ะและในส่วนของชุดแต่งด้านหน้านะคะ หมวยลี่ก็ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะฟอร์ดจากเดิมนะคะ ให้เป็นกระจังหน้า FORD ตัวอักษรใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำสีนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ ดูหล่อมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนกระจังหน้านะคะ ก็ยังมาพร้อมกับไฟสิวนะคะ ตัวนี้เป็นไฟสิวสีขาวนะคะ 3 จุดค่ะให้กับตัวรถนะคะ เพิ่มความสว่างค่ะ แล้วก็ที่มาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟ C-Cam LED ค่ะ ไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็รวมไปถึงกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะด้านหน้าหมวยลี่ก็ทำการครอบไฟหน้า มีการติดครอบไฟหน้าเสริมเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวรถมีความคมเข้มมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมชุดแต่งด้านข้างกันเลยนะคะ มาถึงกันในส่วนของด้านข้างตัวรถกันแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือฟิล์มกรองแสงรถยนต์นั่นเองนะคะ อันนี้หมวยติดให้เป็นฟิล์มเซรามิก 3M นั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถ request เปอร์เซ็นต์ของฟิล์มได้เลยนะคะ อย่างลูกค้าท่านนี้ค่ะ เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะคะ เป็น 60 รอบคันเลยนะคะ ภายนอกนะคะมองเข้าไปนะคะ ก็จะมองไม่เห็นภายในค่ะ ส่วนภายในนะคะ มองออกมาด้านนอกจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็เพิ่มความส่วนตัวให้กับคุณลูกค้าไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ ที่เป็นของแท้จากศูนย์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หูกระจกค่ะจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองรอบคันมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ มือจับนะคะ ก็ติดเสริมในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ เพื่อป้องกันการขีดข่วนเวลาเราเปิดขึ้นรถนั่นเองนะคะ บันไดข้างค่ะติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันเลยค่ะ สำหรับ ยางล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะคะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ และ รัดด้วยยางกูดเยียร์นะคะ ขนาดหน้ายางนะคะจะอยู่ที่ 255/55 R20 นะคะ เป็น all terrain ค่ะ เหมาะสำหรับพื้นผิวถนนดำนั่นเองนะคะ เราไปรับชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านบนค่ะ ด้านบนก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ และส่วนไฟท้ายของ Everest Sport บวก Package นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของ LED ค่ะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Everest เลยนะคะ ถัดลงมาค่ะ ก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์หลังนะคะ ให้ถึง 4 จุดนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ Everest Sport บวก Package นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลังอีกด้วยนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยในทุกค่ำคืนเลยนะคะ ส่วนฝาท้ายของ Everest นะคะ ยังเป็นระบบ Kick Sensor ด้วยนะคะคือ ง่ายๆนะคะ เพียงใช้ ขาเตะแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายกระบะนะคะ ก็ยังมีระบบ safety ให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะกันหนีบเลยค่ะ นี่ มันจะเด้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับ Everest Sport บวกแพ็กเกจรุ่นนี้นะคะ ส่วนฝาท้าย ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ ที่หมวยลี่ส่งคืนให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นของ Ford เนี่ยนะคะที่ถอดออกจากข้างหน้านะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยค่ะ แล้วก็หมวยลี่ก็ทำการติดเป็นพรม 5D นะคะ เพิ่มความหรูหราพรีเมียมให้กับภายในตัวรถห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมโปรโมชั่นและราคาด้านหน้ากันเลยนะคะ
Bass in your face.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Everest Sport บวกแพ็กเกจรุ่นนี้ถูกใจคุณพี่อยู่หรือเปล่าคะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ Everest Sport บวกแพ็กเกจรุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,565,000 บาทค่ะ สีที่นำมารีวิวนะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ คุณพี่ๆอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0.99 หรือว่าจะเป็นส่วนลดนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะเป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ สามารถโทรเข้ามาคุยกับหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่อยู่ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือว่า QR code ด้านหน้านี้นะคะ หรือพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริง หรือเข้ามา test drive นะคะ สามารถมาหาหมวยลี่ได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมฟอร์ดซัมดาบี้เจริญนครอยู่ตรงแยกบุคโลนี้เองนะคะ มาไม่ถูกมาไม่เป็นนะคะ ทักไลน์หาหมวยลี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมวยลี่ก็จะส่งแผนที่ให้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามหมวยลี่ไว้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย